เพลาแต่ละเพลาถ้ามันจ่ายแยกอะมันไม่มีตัวคูณนะเฮ้ยเฮ้ยห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะ วันนี้เรามาเล่นเกม Double Fortune นะครับ หรือว่า คู่รัก พี จี นะครับ อยากใส่มานานแล้วนะเกมนี้ วันนี้ผมเอาทุนมาห้าพันบาทนะครับ ก็กลับมาใส่แม่งเลยเต็มๆเลย อัดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว bet bet เท่าไหร่ดีวะ สามสิบบาทแล้วกันไปเอาสี่ห้าดีกว่า ก็เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin ครับ ถ้ามันเข้า free spin เนี่ย มันจะมีเพลาขึ้นมาทั้งข้างบนและข้างล่างนะ โอ้โหจ่ายเลยดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย สองพันยี่สิบห้าบาทนะ มาถึงก็จ่ายนะทุกคน ก็ถ้ามันเข้า free spin เนี่ย มันจะมีเพลา แยกเพลาเป็นสองอันนะ อันนี้เข้าเลย ก็อธิบายนะครับ แปดหมุนฟรีนะทุกคน ใช้ scatter สามตัวนะครับ เห็นปะ เพลามันจะแยกกันนะครับ แต่ถ้ามันจ่ายทั้งบนและล่างเนี่ยมันจะคูณแปดนะครับเอาเงินรางวัลมาคูณแปดนะทุกคน ได้เราหมุนเพิ่มนะครับ ให้กูหมุนทำไมเนี่ยหมุนแล้วไม่จ่ายแล้วก็ได้เราหมุนเหมือนเดิมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่คูณแปด เงินรางวัลคูณแปดนะครับทุกคน สามพันสี่ร้อยยี่สิบบาทครับ โอ้โหวายแถววายเผาล่างแม่ง ไปอยู่ตรงแถวสามนะเสียดาย แถวบนเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ สวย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  ขนมเปี๊ยะครับขนมเปี๊ยะกับซอง อืมหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ ทรงมันดูเหมือนจ่ายยากนะทุกคนแต่ว่าถ้ามันได้จ่ายนะนะ เงินรางวัลคูณแปดทั้งบนและล่างนะทุกคนไม่ใช่แหวนสองร้อยยี่สิบห้าฮะ ก็ เพาแต่ละเพาถ้ามันจ่ายแยกเนี่ยมันไม่มีตัวคูณนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ดอกล่างเจ็ดร้อยเหรอ สวยเพื่อนหนึ่งสองจุดห้า หนมเป๊ะหกสิบเจ็ดบาทนะ ไอ้เชี่ย เปิดมาบวกหมื่นหนึ่งครับทุกคนน่ะเกมนี้แม่งแตกโหดมากเลยนะ จะหลุดทุกคน เรามาห้าพันนะตอนนี้บวกมาหมื่นสามแล้วนะ ตัวเจนะสิบแปดบาท เฮ้ยวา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 ยหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกคน คู่รักคู่รักพีจีนะครับ ให้โชคด้วยนะ ขนมเปี๊ยะเก้าสิบบาทครับ ขนมเปี๊ยะอีกร้อย ร้อยป่ะวะ มองไม่ชัดนะครับมันไว สวยเพื่อน ก็เดี๋ยว ผมว่าเราปรับเป็ดเลยดีกว่านะทุกคน ผมปรับเป็ดเลยดีกว่าทุกคน อันนี้อะไรเนาะ ไปครับผมว่าเราเป็ดร้อยเลยดีกว่า ดวงเรากำลังมานะครับ ไป ลุย แหวนเท่าไหร่พันสองร้อย แหวนอีก อืม ไม่ใช่ไหวไม่ชอบมาแถวหน้าว่ะเป็นไรวะ สี่พันแปดสิบบาทแล้วทุกคนดอกนี้ แต่ดีแล้วดีแล้วมาแถวหน้าดีมาแถวหลังก็ไม่ดีนะ จ่ายยากนะคน จ่ายก็เหรอวะสามพันแปดร้อย เผลอแป๊บเดียวนะครับ มาอีกแล้วห้าพันสองร้อยบาท ไอ้เหี้ยมาทีมึงมาแบบครูดลงมาเป็นแถวยาวเลย สามหมื่นแล้วทุกคน โอ้ว้าวนะ นี่ปรับเป็ดดีปะวะทุกคน ปรับเป็ดดีปะวะ ปรับเป็ดดีปะวะ เฮ้ยเกินไปเกินไป สองร้อยสี่สิบเลยดีกว่านะเรากำไรเข้าเล่นแล้วครับ ชิวๆเลย นี่แบบนอนผิวปากฟังเพลงเล่นเลยครับสองร้อยสี่สิบเนี่ยเพราะกำไรแบบสองหมื่นกว่าทุกคน ชิวๆอะครับน้องๆอืมนี่อะชิวไม่ละมึงไม่จ่ายเลยไม่จ่ายเลยไอ้เหี้ย รองเท้าเจ็ดร้อยยี่สิบบาท อืมอืมโดนลูกแล้วทุกคนตอนนี้สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วนะ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วครับทุกคน สวยสวยสวยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้เท่าไหร่สองพันห้าสิบสองบาทครับ เดี๋ยวสองหมื่นเพราะว่าผมพอแล้วนะ โอเค ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับทุกคน กำลังดีนะครับประมาณนี้บวกมาหมื่นห้าแล้วนะผมพอดีกว่า ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีกลุ่มไลน์น้ำเล่นนะ ใครสนใจเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเกมไหนแตกดีแตกโดนแจกเวลาไหนก็ ลงลงกันได้นะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ